วันนี้นะครับยังเป็นเข้าใจซีรีส์เกี่ยวกับ Data นะครับผมกับ a d t o y ครับแห่งเพจ
Data Locky ครับผม
โอเคอย่าลืมไปตามกันได้นะครับ จริงๆนะลูกลูกเพจ a d t o y ต้องมาตามเพจผม
ลูกเพจแอดทอยต้องมาตามเพจผมนะครับ ครับผม
follower ของผมคูณคูณสิบเข้าไปนะครับ โอเค ได้ครับงั้นมาต่อกันที่ศัพท์คำต่อมาดีกว่า a d t o y วันนี้จะเป็นเรื่องของคำว่า
วันนี้เป็นคำว่า Machine Learning ครับผม
อืม Machine Learning ฟังดูอลังการงานสร้างครับ แต่มันคือจริงๆ คือภาษามนุษย์ หรือสิ่งที่จับต้องได้มันคืออะไรกันแน่
ก็ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเรียกว่าการเรียนรู้ของเครื่อง การเรียนรู้ของเครื่องจักรนึกออกปะ
โอเค
ก็ Machine Learning จริงๆไม่มีอะไรมากก็คือมันเหมือนกับเราให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่า Machine เนี่ยผมมันเรียนรู้จากข้อมูลอะไรเงี้ยโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปแบบเขียนโปรแกรมบอกมันว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเราพูดมึงได้ไหมครับพี่
ก็ได้ครับได้ได้ได้อันนี้ไปแล้วเหรอครับ
ใช่ ครับผมก็คือแบบว่าสมัยก่อนมันจะเป็นแบบ explicit programming ก็คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ให้ทำแบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ให้ทำแบบนี้
คือเราบอกระบบทำทั้งทุกขั้นตอนว่าถ้าเธอจะไปนี่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ อะไรประมาณนั้นเลย
เราปล่อยมันคิดเองไม่ได้เลย
สมัยก่อน explicit programming อาจจะเทียบเท่ากับพวก rule base อะไรพวกเนี้ย rule base คือแบบว่า
มีกฎชัดเจนว่าจะให้ มันทำอะไร
if else if else เหมือนเราเขียน if else ในโปรแกรม Excel แต่ว่า machine learning ทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ละก็คือเรามี data ใช่ไหมครับผม เรา feed เข้าไปที่ตัว algorithm algorithm ก็คือเป็นพวก machine learning ต้องบอกกันว่า algorithm ของ machine learning เนี่ยมันมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น basic ง่ายที่สุดคือพวกแบบ linear regression อะไรพวกเนี้ย logistic regression หรือว่าพวก decision tree มันก็จะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับงานที่เราต้องการจะแก้ที่ต้องต้องการจะทำอะไรเงี้ยเป็นปัญหานะครับผม
อือหือ
คราวนี้พอเรา feed data เข้าไปปุ๊บ algorithm เนี่ยมันก็จะ produce เป็นผลลัพธ์ออกมา ผลลัพธ์อันนั้นอาจจะมองเป็น rule base ง่ายๆก็ได้เหมือนกับเป็น rule อะไรเงี้ย สมัยก่อนคือเราเขียน rule เนาะนะครับแล้วก็ apply กับ data
เขียนกฎไว้ชัดเจน อ่าฮะ
อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า machine learning มันกลับกัน คือเราไม่ต้องมี rule อะไรเลย เรามีแค่ data เรา feed เข้าไปที่ algorithm แล้วมันก็จะ produce เป็น rule ขึ้นมาให้เรา
ระบบระบบจะพยายามหา pattern ของมันและสร้างกฎ
ใช่
ที่รายล้อมอย่างนั้น
ถูกต้อง ใช่ครับผม ก็คืออย่างที่พี่เอกบอกเมื่อกี้เลย ก็คือ data feed เข้าไปปุ๊บ มันจะสร้าง มันจะหา pattern ในข้อมูลเนาะ แล้วก็จะ produce เป็น rule ออกมา ง่ายที่สุดก็คืออาจจะเป็นพวก decision tree
อันนี้อันนี้คือโมเดล อันนี้คือโมเดลลิ่งไหมคือการทำโมเดลลิ่ง
จริงๆมันก็คือ จะเรียกว่าไงดีมันคือเราเรียกเป็นโมเดลแหละพี่ โมเดลเนี่ยมันคือการเอา
อ่า
Data บวกกับ algorithm เราได้ขึ้นมาเป็นโมเดล
มาหา pattern เพื่อให้ได้โมเดล
มันจะมี สองคำนะ มันจะมีอัลกอริทึมกับโมเดลนะครับ
โมเดล
ซึ่งอัลกอริทึมจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับเป็น step ว่าแต่ละอัลกอริทึมเนี่ยจะมี step การหาข้อมูลหา pattern ในข้อมูลเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน พอเรา feed เข้าไปปุ๊บ Data เข้าไปที่อัลกอริทึมเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นโมเดล โมเดลก็คือเหมือนกับ represent สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้อะไรเงี้ยครับผมซึ่ง Machine Learning คือ
อืมคือเป็น
rule
เห็น pattern แล้วเท่านั้นเองเนาะโอเค
ใช่แล้วพอถ้าเกิดมาดูที่
ครับ
use case เนี่ย มันก็จะมีแบบหลากหลายมากเลย ในแง่ธุรกิจเนี่ย หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าพวก churn prediction หรือว่า churn modeling Churn C H U R N churn นะครับ
เชิญไปข้างนอกเอาไม่ใช่ไม่แต่แต่คือลูกค้ากำลังจะออกไปคำว่าเชิญถูกไหมจริงๆแล้ว
อะไรประมาณนั้น ใช่ปัญหาเชิญเนี่ยก็คือลูกค้าจะปิดบริการเหมือนกับเลิกใช้บริการธุรกิจของเราอะไรเงี้ย มันจะเป็นปัญหาที่เรียกว่า binary classification นะครับ classify ลูกค้าเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มที่จะอยู่กับเราต่อกลุ่มที่สอง
อยู่กับไม่อยู่
คือกลุ่มที่จะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม binary คือมีผลลัพธ์ได้แค่สองแบบ
ใช่ คราวนี้เราอาจจะมี Data ลูกค้าอาจจะดึงมาจาก ซี ดี พี ก็ได้โอ้โห build data มาแบบดิบดีเลยนะครับ เราก็จะมีอีกคอลัมน์หนึ่งใน Data นั้นนะที่บอกว่าเชิญหรือว่าไม่เชิญ เวลาเรา build model เนี่ยเราใช้ Data ในอดีต let's say ว่าอาจจะเป็น สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วเราก็จะเอา Data จาก ซี ดี พี ที่เรา prep มาแล้วเนี่ยมาลองทำนายดูว่าลูกค้าคนไหนบ้างที่จะอยู่ ลูกค้าคนไหนบ้างที่จะไป แต่เราไม่รู้เลยว่า
อืม
pattern มันเป็นแบบไหนนะ เราแค่ feed data ก้อนนี้เข้าไปที่ตัวอัลกอริทึม
อ่าคือเราไม่รู้ไส้ในด้วยซ้ำว่ามันว่าว่าแบบนี้คือใช่ไม่ใช่แต่ระบบอัลกอริทึมมันคิดให้เองจาก
ยก ใช่
pattern ที่เกิดขึ้น
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องมานั่งหาเองเลยโหคอลัมน์ไหนบ้างที่มีความสัมพันธ์กับคอลัมน์นี้แบบทำเองแบบ
อื ม
manual แต่ตอนเราลองนึกภาพดูถ้าเกิดวันนี้ ซี ดี พี เรามี Data ประมาณหมื่นคอลัมน์อย่างเงี้ย Data ตัวแปรเราเยอะมากเลย เราเก็บทุก journey ของลูกค้า ถ้าเกิดจะมานั่งทำ manual อย่างเงี้ยพี่มันจะใช้เวลานานมาก คราวนี้ข้อดีของ Machine Learning คือมันช่วย automate การตัดสินใจให้เรา โดยที่เราไม่ต้องแบบไปทำเองแบบ manual สมัยก่อนแล้ว เรา feed data เข้า algorithm algorithm ก็จะสร้างเป็นโมเดลขึ้นมา
อืม
โมเดลที่ง่ายที่สุดที่หลายคนอาจจะรู้จักก็คืออาจจะเป็น decision tree decision tree ก็จะมีแบบว่า ถ้าเกิดลูกค้าเป็นผู้ชายให้มาทางนี้นะ ถ้าเกิดลูกค้าเป็นผู้หญิงก็มาทางนี้นะ
อ่าฮะ
สุดท้ายมันก็จะไล่มาเรื่อยๆ สมมติเป็นผู้ชายอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีให้ตกมาทางนี้นะ ถ้าเกิดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็ตกมาทางนี้ มันก็จะไล่ไหลลงมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือเป็นกล่องที่แบบ prediction เราสามารถบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ชอบกินขนมมีโอกาสที่จะเชิญสูงมาก
อ่า คนกลุ่มนี้ pattern นี้มีโอกาสจะเชิญสูงมากอ่า
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเส้นทางเหมือนเป็น rule ที่มันสร้างขึ้นมาให้เรา based on data ที่เรา feed ไปที่ตัว decision tree algorithm
ฮะอีกคำถามหนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเลยว่าฟังแอดทอยมาก็น่าสนใจดีแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ย Machine Learning เราจะสามารถจับสัมผัสในชีวิตจริงได้ยังไง
จับสัมผัสในชีวิตจริงได้ไงต้องบอกว่าถ้าใครที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเลยเนี่ยจริงๆแล้วการทำงานด้านพวกนี้เขียนโปรแกรมก็จะช่วยให้แบบงานของเราเสร็จเร็วขึ้นมากเลย
อืมอืม
เขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเริ่มจาก Python ก็ได้
Python จริงๆก็มีฟังก์ชันพวก Machine Learning ที่เขาทำมาอยู่แล้ว
ใช่ มันเรียกว่าเป็น library อะไรเงี้ยครับ พวก scikit-learn อะไรพวกเนี้ย scikit-learn ก็มีหนังสือสอนเยอะมากเลยนะครับ
อืม อืม อ่าไป search เอานะ Scikit-learn
อย่าง อย่าง decision tree เมื่อกี้เขียนโค้ดแค่ไม่กี่ไลน์นะ
อืมเหรอ
นะครับผมใช่ เขียนโค้ด let's say ว่าไม่ถึง สิบ ไลน์อะไรเงี้ย เราสามารถ feed data แล้วก็ build ตัว algorithm ได้เลยเป็นโมเดลอะไรเงี้ย
อืมจริงๆก็เริ่มต้นไม่ยากขอแค่ได้เริ่มต้นบางอย่างที่มันง่ายๆจากโจทย์ง่ายๆก่อน Basic Basic
ใช่หรือว่าถ้าเป็นตระกูลพวก regression ไม่ว่าจะเป็น linear regression logistic regression อย่างเงี้ย เปิด Excel ขึ้นมาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม Excel จริงๆแล้วเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะ ส่วนตัวทอยชอบมาก regression ก็คือมีฟังก์ชัน มี analysis toolpak ที่เป็น add on อะไรพวกเนี้ย สามารถกดเมาส์คลิกคลิกคลิกแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์เลยนะครับ
จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแค่แค่คุณมี Excel
ใช่แค่ต้องรู้ว่ามันมีอยู่ใน Excel แล้วก็ลองเล่นกับมันดูอะไรเงี้ย
แล้วรู้ว่าโจทย์โจทย์ไหนควรใช้ Machine Learning ใช่ไหม
ใช่ทอยว่าส่วนโจทย์เนี่ยที่เหมาะกับ Machine Learning คืออะไรที่แบบ มัน automate ได้ง่ายๆ คือทอยมี trick อยู่อันหนึ่งคือทอยเรียนมาจากแอนดรูว์ครับผมแอนดรูว์ก็คือเป็นศาสดาของ Machine Learning สอนคอร์ส Machine Learning อยู่บน Coursera เป็นคอร์สแรกๆในโลกนี้เลยนะครับแล้วก็มีคนเรียนแบบเยอะมาก คราวนี้แอนดรูเนี่ยสอนอีกคอร์สหนึ่งชื่อว่า เอ ไอ for Everyone น่าจะเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้ว ทอยก็เรียนจบคนแรกๆเลย คราวนี้แอนดรูบอกว่าปัญหาที่เหมาะกับ Machine Learning เนี่ยคือปัญหาที่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยสามารถกระพริบตาวินาทีเดียวนะ แล้วเราแบบพอจะนึกคำตอบเกี่ยวกับปัญหานั้นได้เงี้ยปัญหาแบบนั้นนะ Machine Learning น่าจะ apply ได้เหมือนกัน
อืม
คือเป็นปัญหาที่แบบว่าเราสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ one second อย่างเงี้ยเราคิดน่าจะแบบหา solution ของปัญหานั้นไปได้
พอเดาๆได้อยู่แล้วเราเราได้
เออ
Machine Learning ก็ได้ช่วยได้เหมือน กัน
Machine Learning ก็น่าจะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดปัญหาไหน
แต่ช่วย at scale
ใช่พี่ แต่ถ้าเกิดปัญหาไหนที่แบบมนุษย์เราเนี่ยกูคิดมาสามวันแล้วยังหาคำตอบไม่ได้เลยปัญหาค่อนข้างยาก แบบนั้นเนี่ย Machine Learning ก็อาจจะทำไม่ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอตัวอัลกอริทึมมันคือเป็น step ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาถูกป่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถจะแก้ปัญหานั้นได้เงี้ย
อยู่นั่นเอง
Machine Learning ก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผมแต่แล้วนั่นก็จะเป็น
ครับ
Machine Learning ให้เข้าใจได้สั้นๆนะครับผมกับ
ครับ
Atoy
Data Loggy ครับผม
โอเค